สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผมขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป มาดูไม้แปลกที่หายากเลยไม้ในตำนานนะครับผมเป็นกล้วยไม้ป่าแท้ที่มาจากประเทศไทยของเรานี้ แน่นอนว่าปลูกออกดอกแน่นอนนะครับผม เอื้องเทียนชมพู เทียนชมพูหรือพญาแรดนะครับผมเอื้องเทียนชมพูหรือพญาแรด ดอกสีพาสเทลสวยแปลกไม่เหมือนใครนะครับผมแต่ราคามาสูงครับเพราะเขาเป็นไม้เฉพาะถิ่นที่ค่อนข้างหายาก และผมจะบอกเลยว่าไม้มาสมบูรณ์มากนะครับผมไม้คือมาสมบูรณ์มาก ดอกผมขึ้นให้หน้าคลิปนะครับผมเอื้องเทียนชมพูดอกหอมนะครับผมปลูกง่ายนะเนี่ยครับผมดูช่อดอกเก่าเขาเลยครับผมแบบนี้จะเห็นช่อดอกเก่าเป็นไม้ใหญ่ทั้งหมดนะครับผม1กิโลผมขาย 900 บาทส่งฟรี1กิโล900 บาทส่งฟรี เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผมงานมาเป็นกอสวย ท่านใดสนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ 0959418988 ใครอยากได้กล้วยไม้ป่าแท้ที่หายากนะครับผมดอกสีสวยนะครับผมแปลกนะครับผมไม่เหมือนใคร ตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับเอื้องเทียนชมพูนะครับผม1กิโล900 บาทส่งฟรี เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผมช่อดอกเก่าเห็นไหม ท่านใดสนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0959418988 เป็นงานกอสวยทั้งหมดเลยสำหรับเอื้องเทียนชมพู ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมใครสนใจ1กิโล900 เอื้องเทียนชมพูหรือพญาแรดนะครับผมทักแชทโทรมา add ไลน์ที่เบอร์ 0959418988 9418988 เอื้องเทียนชมพูหรือพญาแรดดอกหอม หายาก นักสะสมกล้วยไม้ป่าแท้ควรมีไว้สะสมครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับ สวัสดีครับ